พระธรรมรับอรุณ อปฺปมาทรโต สุโข ผู้ยินดีในความไม่ประมาทย่อมมีความสุข อันผู้ใดใคร่ดีมีความสุข ใคร่ปลดทุกข์สุมใจ ไร้ปัญหา สำรวมจิตมีสติและปัญญา ดวงชีวา สดชื่นรื่นฤทัย คำว่าสุขบทนี้ทรงตรัสไว้ หากอยากได้จริงแท้ อย่าถอยหนี ไม่ประมาท เพลิดเพลินในชีวี จึงจะมีความสุข สิ้นทุกข์ภัย พระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ ดังนี้ว่า อปฺปมาโท จ ธมฺเมสุ เอตมมงฺคลมุตฺตมัง ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย 1 ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด